สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับประกันชีวิตคิดง่ายๆ by พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยมีแขกพิเศษนะคะมาพูดคุยกันด้วยนะคะแก่แล้วมีคุณภาพต้องทำยังไง
อืมแก่ๆค่ะ
วันนี้เรามาพูดคุยกัน เดี๋ยวต้องให้แขกพิเศษของเราแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะพี่จุ๋มนะคะเรียกกันว่าพี่จุ๋มก็แล้วกันชื่อก็คือบุษรา นามสกุลก็เอี่ยมจันทร์เรียกพี่นะคะเออจะดีกว่าเอออย่าเรียกว่าอะไร
อ่าเรียกพี่ดีกว่าใช่ไหม ก็รู้จักกันแล้วขออนุญาตเรียกในคลิปว่าเป็นพี่จุ๋มนะคะ
พี่จุ๋มค่ะ
วันนี้อยากจะชวนพี่จุ๋มเอามาแชร์ประสบการณ์ว่า การที่พี่จุ๋มเข้ามาในธุรกิจประกันชีวิตทุกวันนี้เนาะก็หลายปีแล้วเดี๋ยวให้เล่ากัน
ค่ะ
แต่อยากให้พี่จุ๋มอยากถามพี่จุ๋มก่อนว่าก่อนที่พี่จุ๋มจะเข้ามาอยู่ในธุรกิจประกันชีวิตเนี้ยพี่จุ๋มทำอะไรมาก่อนคะ
เออพี่ก็รับราชการนะคะกระทรวงสาธารณสุขเอ่อสุขภาพอนามัยเพราะว่างานของพี่จะเน้นไม่ได้เน้นรักษาเน้นเรื่องของการป้องกันไม่ให้เกิดมากกว่าเพราะว่านโยบายของกระทรวงเนี่ยก็คือถ้ามันป้องกันก่อนเกิดเนี่ยค่าใช้จ่ายหรือค่าอะไรเนี่ยมันจะมันจะถูกลงนะพี่ก็ไม่ได้คิดตั้งแต่เกิดแล้วว่าฉันจะต้องมาขายประกันมันไม่ใช่ใครมาขายประกันเรา
อ๋อค่ะ อืมค่ะ อืม จะน้อยกว่าอืม ค่ะ เรายี้ไหมตอนนั้น
เราเราคือ
เรายี้ไหม
เฮ้ยไปที่อื่นก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยเออ
<laughs> อุ้ยเหมือนมาขอซื้ออะไรเลยนะไปข้างหน้าก่อนนะ
ใช่ เออถ้าเป็นแมลงสาบ
นี่ตีเลยใช่ไหม
ตีเลยอะไรเงี้ย
นะคะ เอ่อทำไมถึงตัดสินใจที่จะมาอยู่ธุรกิจประกันชีวิตคะ
อืมถ้าพี่จะบอกว่าพี่ตกบันไดได้ไหมคะ
เอาขาหักเหรอ
พลอยโจร
อ๋อ
เออตกบันไดพลอยโจร
พลอยโจร
เอออย่างนี้ดีกว่านะคะมีอยู่วันหนึ่งที่เดือนตุลาคมมีเนี่ยพี่อ้อยนี่แหละจำได้นะคะไปที่สหกรณ์
อ่า ใช่ค่ะ
เกษตรเขาเรียกอะไร
กี่ปีแล้วเนี่ยพี่จุ๋ม
สิบปีแล้วค่ะ
สิบปีแล้ว
พี่อ้อยพี่อ้อยกับผอ.รุ่งนะไปไปบรรยายที่เราก็ไม่เชื่อเขาแจกร่มนะที่ในตลาดโคกตูมนะคะเขาบอกว่าอ้าวเป็นตัวแทนเหรอเออ
ใช่ อืม อืม เออไปกับเขาเลย
ใช่เออไปกับเขาเพราะว่าร่มมันขึ้นเมืองไทยเออถ้าทำไมฉันเป็นตัวแทนทั้งทั้งที่ไม่ได้เป็นเสือกอืมพูดไม่ดี
อืม นะ <laughs> เป็นไปแล้วนะ
ก็ก็เป็นไปแล้วคือแจกร่มอืมเอ๊ะเหมือนเหมือนประกาศไปแล้วพอกลับไปที่สหกรณ์ก็ได้ไปนั่งฟังเออ
ค่ะ ตัวบรรยายอาชีพด้วยเนาะ
ใช่บรรยายอาชีพ
แล้วก็ตอนนั้นน่าตอนนั้นน่าจะเป็นโครงการสวัสดิการชุมชน
ใช่ค่ะ
ที่ไปไป
มันเข้ากับเรา
ใช่ไปเข้ากับพี่จุ๋มที่อยากจะช่วยในเรื่องของชุมชนอยู่แล้ว
ใช่ เออเออมันก็อีกทางหนึ่งเนาะที่ที่ได้ช่วยเขาแทนที่เราจะช่วยเขาเรื่องอื่นช่วยให้เขามีหลักประกันไง
ใช่ อื
เออมันก็ดีไงเอ๊ะดีแล้วยังไงก็ลองสอบสอบก็ได้
ม
ก็มันดันขายได้ยอด
ที่พี่จุ๋มบอกเมื่อกี้ว่าโดยหน้าที่เดิมของพี่จุ๋มเองนั่นคือการไปเสนอความป้องกันให้กับตอนที่เป็น
อืม ใช่ ตอนที่สาธารณสุขอยู่
สาธารณสุขเนาะ ว่าป้องกันดีกว่ามาแก้ไข
ใช่
ฉะนั้นประกันชีวิตก็เหมือนกันที่หนูมองว่านะ
เหมือนกัน โอ้ใช่ใช่
ประกันชีวิตก็เหมือนกันคือการทุกวันนี้เราไม่ได้ไปบอกให้เขาแก้ไขคือเจ็บป่วยมาแก้อะไรไม่ได้แล้ว
แก้อะไรไม่ได้
ประกันช่วยอะไรไม่ได้แล้วแต่วันนี้เพียงแต่ว่าเราป้องกันยังไงนะคะป้องกันรายได้ป้องกันสุขภาพป้องกันโรคร้ายแรงป้องกันความมั่นคงเนี่ยคือสิ่งที่มองว่าพี่จุ๋มเอาไปตอบโจทย์ให้กับคนในชุมชน
ก่อนก่อนจะเกิด ความมั่งคั่ง เออใช่ เออเพราะว่ามันมันเหมือนอยู่ในใจเราที่ที่ได้ช่วยเหลือคนเนี่ยมันเหมือนอยู่ในใจเรา เออ อาชีพนี้มันก็น่าจะใช่นะ แต่โอเคมันจะไปได้แค่ไหนไม่รู้
เมื่อกี้เราก็ รู้แล้วว่าจุดประสงค์ที่พี่จุ๋มได้เข้ามาในธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยก็คือมันคล้ายๆกับงานเดิมของพี่จุ๋มนะก็คือการได้ช่วยเหลือผู้คนได้การไปบอกให้เขาป้องกันเออแล้ววันนี้พี่จุ๋มอยู่มาครบประมาณสิบปีแล้วเนาะประมาณสิบปีแล้วอยากให้พี่จุ๋มเล่าว่า
ใช่ อืม
ให้ให้น้องๆฟังที่อยากจะตัดสินใจเป็นตัวแทนหรือเป็นตัวแทนอยู่แล้วบอกว่าฉันทำไม่ได้ฉันอายุเท่านี้บางทีฉันก็เหนื่อยแล้วอะไรอย่างนี้นะวันนี้อยากจะให้พี่จุ๋มมาเล่าให้ฟังว่าเอ่อ อายุเป็นอุปสรรคไหมก่อนอันดับแรกนะคะอายุเป็นอุปสรรคไหมไปขายประกันแล้วยากไหมนะคะพี่จุ๋มใช้ตัวไหนในการเข้าไปพบลูกค้าเชิญเลยค่ะ
อืม อืมค่ะ ถามว่ายากไหมเนี่ยจะว่ายากมันก็ยาก ยากตรงที่จะบอกคนนั่นแหละค่ะว่า เออ คือคืองานเก่าเนี่ยบอกว่าเฮ้ยจะสุขภาพดีต้องทำนู่นทำนี่นะ ต้องกินต้องห้าอต้องสิบออะไรก็ช่าง คนก็ไม่ค่อยเข้าใจ ก็เหมือนมันลักษณะเดียวกัน
อืม
มันมันท้าทาย มันท้าทายที่จะไปไปจุดอะไรที่ที่เขาเขาอาจจะคิดได้นะ
อืมค่ะ
ส่วนใหญ่เขาก็จะ
อืม
เอ้ย ตายแล้วไม่ได้ใช้
อ่าคนอะไรนะคนคนทำไม่ได้ใช้
อืม คนคนทำไม่ได้ใช้อยู่จะไปทำทำไม
อืม
โอ้ย บริษัทโกง
อืม
เออ อะไรเงี้ย ตัวแทนก็โกง คือมันเป็นเทาๆ
อืมใช่
เยอะนะคะ จะว่ายากก็ไม่ยาก แต่ว่าเออ มันก็คือความท้าทาย แล้วก็เคยไปสอนให้ศึกษาของในชุมชนอยู่แล้วว่า เออต้องปฏิบัติตัวยังไง
ค่ะ
คนแก่ต้องทำยังไง เด็กต้องทำยังไง ด้วยด้วยความอยู่นั้นมันเป็นหลักการเดียวกัน
อืม
นะเพราะฉะนั้นประกันก็เหมือนกัน เราก็ต้องคือเปิดใจเขาให้ได้ก่อน
เออ
ว่า
เปิดใจให้ได้นะคะ
เออ มัน มัน มันสำคัญนะ การขายเนี่ยมันก็มันมาทีหลัง
อืมค่ะ
ส่วนใหญ่นะคะ แต่ แต่ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยรู้นะคะ ว่าต้อง ต้องมาเปิดใจอะไรกัน แต่ว่าด้วยความเอ่อเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ที่เข้ามาสัมผัสกับรุ่นพี่ๆอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็รู้ อ๋อ เทคนิคมันก็ต้อง มันต้องเปิดใจก่อน แล้วมันก็ ถ้าเขารู้เขาเข้าใจ มันก็จะง่าย
ใช่
ถ้าเขา เขารู้แล้ว แล้วเขาไม่ซื้อ มันก็เรื่องของเขา
เนาะ
เราเราได้บอก
มันก็เหมือนว่าเราเราได้บอกแล้วจริงๆธุรกิจเราเนี่ยมันเป็นคนจะมอง
อืม
เท่าที่หนูทำมาเหมือนกันเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่า ลูกค้าที่เจอประสบการณ์ไม่ดีเนี่ยก็เยอะเพียงแต่นะวันนี้เราก็ต้องเปิดใจเขาได้ว่าทุกวงการมันมีทั้งคนดีคนไม่ดีถูกไหมคะ
เยอะ อืมใช่
บางคนบอกว่าเอ้ยพระไม่ทำบุญดีกว่าพระไม่ดีพระไม่ทำบุญแต่จริงๆพระที่ดีก็มีอีกเยอะธุรกิจประกันเหมือนกันนะคะใช่ธุรกิจประกันเหมือนกันค่ะมันก็มีคนที่ดีกับไม่ดีนะคะแล้วปัจจุบันเนี่ยมองว่า
พระ ก็ดีเยอะ เราอย่าเหมา
ด้วยกฎหมายเองนะคะคปภเองก็มีความชัดเจนเข้มงวดมากขึ้นนะคะซึ่งก็คัดกรองเหลือแต่ตัวแทนที่ดี
ระบบ ค่ะ คือคืออย่างนี้พี่อ้อยสมัยก่อนเนี่ยตัวแทนเก็บเบี้ย
ๆใช่ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสที่จะเอ้ย
อ่าคำว่าโอกาสใช่ไหม
พ่อป่วยอะไรบ้างก็เอาเอาเงินไปใช้แล้วก็ไม่มี
ดึงไปใช้ และคิดว่าจะเอามาทัน
เอามาใช้ทันค่ะ
นะมา
เออไม่เป็นไรหรอกฉันไม่ได้ผิดจรรยาบรรณเดี๋ยวฉันก็เอามาคืนแต่ว่ามันไม่มีมาคืนแต่สมัยนี้เนี่ยตัวแทนไม่ได้เก็บเบี้ยมีช่องทางตั้งเยอะนะ
ใช่ อันนี้อันนี้ขออนุญาตเลยขอฝากไว้เลยนะคะว่าจริงๆสาเหตุที่มันมีปัญหาอย่างนี้กันเยอะเนี่ยเพราะว่าตัวแทนไว้ใจเออลูกค้าเนี่ยไว้ใจตัวแทนสมัยก่อนนะต้องบอกว่าสมัยก่อนนะคะไว้ใจกันควักเงินอ่ะถึงกำหนดแล้วเอาไปจ่ายทีนะคะ
ที่ ค่ะได้ค่ะ ไว้ใจตัวแทน เอาไปจ่าย
แล้วเวลาเกิดจริงๆขึ้นมาก็เรียกไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้ใช่ไหมคะเพราะไม่มีหลักฐาน
เพราะว่าตัวแทนไม่ส่ง ไม่เออไม่หลักฐานใช่
ไม่มีหลักฐานใช้ความไว้ใจกัน
ใช่ใช่ใช่
นะคะสิ่งที่ป้องกันนะวันนี้เชื่อใจใช่ก็คือการที่คุณจะฝากตัวแทนไปเก็บจ่ายเบี้ยหรือจ่ายเบี้ยต่ออายุจ่ายเบี้ยต่างๆอะไรต่างๆไม่ว่า
เชื่อใจกัน
ทำงานอะไรฝากเงินคนไปทำอะไรคุณต้องมีหลักฐาน
ใช่
นะคะก็พยายามเก็บหลักฐานเก็บใบเสร็จไว้นะคะเกิดอะไรขึ้นบริษัทรับผิดชอบถ้าใบเสร็จนั้นถูกต้องออกโดยตัวแทนถูกต้องนะคะเกิดอะไรขึ้นบริษัทรับผิดชอบให้หมดเลย
อืม
นะคะเพียงแต่ทุกวันนี้เมื่อก่อนเนี่ยความไว้ใจนะคะอืม
เมื่อก่อนนี้ ใช่ค่ะพอจะเคลมอ้าว
อ้าวไม่ได้ส่งนะคะ
ตัวแทน ถามเราตัวแทนอยู่ไหนเราก็ไม่รู้
อุ้ยนี่เป็นเรื่องที่ดีเดี๋ยวเราต้องมาอีกต่ออีกคลิปหนึ่งนะเรื่องเรื่องการการเคลมการจ่ายเบี้ยนะคะ
ได้ได้ ใช่ คือคือความรู้สึกที่เป็นลบกับกับประกันเนี่ยมันเยอะหลายหลายแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ยังมีส่วนหนึ่งนะคะพี่อ้อยที่คิดอยู่แต่คิดดีๆคิดบวกขึ้นเยอะ
อือฮึ ค่ะ อืม
รู้จักประกันและเข้ากับประกันเยอะแต่ยังมีมีอยู่เหมือนกันที่คิดคิดแบบนี้
ค่ะ อื
นะคะ
ม โอ้
จะถามอะไร
วันนี้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับการพูดคุยกันกับคนที่มีประสบการณ์วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่จุ๋มนะคะแล้วเดี๋ยวต่อด้วยพี่จุ๋ม
ค่ะ
อี พี สองแน่นอนนะคะแล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย